ฮัลโหล กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ PNSR Channel วันนี้เรา จะมารีวิวความรู้สึกหลังจากที่เราเล่น PS5 มา1อาทิตย์เนอะ
หนึ่งอาทิตย์
ว่าเรารู้สึกยังไงกับ PS5 มีอะไรที่น่าโดน มีอะไรที่รู้สึกว่าแบบ ไม่ work เท่าไหร่
เดี๋ยวจะมาสรุปข้อดีข้อเสียให้เลยว่าอะไรเป็นอะไรรีวิว Play 5 รอบเนี้ยมันก็จะเป็นรีวิวแบบ คนธรรมดาปกติทั่วไปใช้นะไม่ใช่เกมเมอร์ไม่ใช่ expert อะไรขนาดนั้นแต่ว่า
ไม่ใช่ expert อะไร ก็คือต้องบอกก่อนเลยว่าไต้ฝุ่นนะคะ ก็คือเป็นแค่นักเรียนธรรมดาที่ชอบเล่นเกมเป็นชีวิตจิตใจในเวลาว่าง ก็คือเพราะฉะนั้นความรู้ก็จะเป็นแบบ ประมาณนี้ได้ประมาณนี้ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากคำถามดีกว่า
ใช่
เพราะว่าหลังจากที่เราลงคลิปแรกไปก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาดูคลิปของเราแบบ unexpected มากว่าคนจะมาดูเยอะขนาดนี้ ก็อะไรที่ผิดพลาดไปในคลิปที่แล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เราจะพัฒนาให้ดีขึ้นเรื่อยๆเลย เย้ โอเค เรามาที่คำถามยอดฮิตกันดีกว่า คำถามแรก ราคาเท่าไหร่ในแต่ละรุ่นและ 2 รุ่นแตกต่างกันยังไง
คือที่ออสไม่รู้ว่าราคาที่ไทยเท่าไหร่ เพราะที่ไทยยังไม่เปิดตัวแบบเป็นทางการ แต่ที่ออสราคาเครื่องใส่แผ่นได้อยู่ที่ 750 ซึ่งพอเป็นเงินไทยแล้วอยู่ที่ 16,500 ไม่ใช่ 60,000 ขอโทษครับ แล้วก็
16,500
รุ่นที่ไม่ใส่แผ่นอยู่ที่ 599 ดอลก็ 600 ดอล
ก็ตีซะ600 ดอลเนาะ
13,200 บาท ประมาณ 13,200 บาท แล้ว ที่คนอื่นชอบถามกันไปมากกว่านี้ก็คือรุ่นใส่แผ่นได้กับใส่แผ่นไม่ได้แตกต่างกันยังไง ย้ำอีกทีนะ มันได้แค่ใส่แผ่นได้กับใส่แผ่นไม่ได้เลย ทุกอย่างเหมือนกัน ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มี จะไม่สามารถเสียบ external storage ได้ ไม่ต้องกลัวว่า ซื้อไปแล้ว performance จะไม่เท่ากัน มันเหมือนกันแค่ใส่แผ่นได้กับใส่แผ่นไม่ได้เลย
แรงความเร็วทุกอย่างก็คือ confirm ว่าเหมือนกันทุกอย่างแค่ใส่แผ่นได้กับใส่แผ่นไม่ได้แค่นั้นเลย
ใช่ใช่จริงๆไอ้จุดๆเนี้ยมันเหมือนทำมารองรับสำหรับผู้ใช้งานที่อยู่ในต่างประเทศแบบเรา
โอเค
ก็คือ พูดง่ายๆเลย เราเดินไป Tops ของที่เนี่ย มันจะเป็น Coles กับ Woolworths นะ ไป Tops ซูเปอร์มาร์เก็ตหรือไปซูเปอร์มาร์เก็ตจากที่เขามีเครดิตเกมวางขายให้เลย เราเข้าห้างหนึ่งอ่ะมีร้านขายเกมแล้ว3ล้าน
อืม
3ล้านแน่ๆ อย่างน้อยๆหนึ่งห้างในซิดนีย์ในออสเตรเลีย ซึ่งมันหาแผ่นง่ายมาก แล้วราคาแผ่นถูกกว่าดิจิตอลจริงๆ ที่ต่างประเทศอ่ะ ดิจิตอลเขาจะขายอยู่ประมาณ 99 ดอลลาร์แล้วไม่ลดราคาด้วยในแผ่น พอซื้อถ้าซื้อแผ่นซื้อตามร้านแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เซลล์แป๊บเดียวเดี๋ยวก็มีเกมใหม่ก็เลิกเก่าลงเขาก็เอามาลดราคา
แล้วมันมีแบบ pre-owned ด้วยใช่ไหม
แลกแจกแถม ใช่ต่างประเทศเขามี pre-own ด้วยก็คือ
ซึ่งแบบเพียบ
เหมือนกับที่เราใช้เมื่อก่อนเราใช้ Play 4 Pro แล้วพอ Play 5 ออกมา EB Game เนี่ยบริษัทเกมเขาก็ออกมาบอกว่าถ้าเกิดเราเอา Play 4 ของเราอ่ะไปให้เขาอ่ะเขาจะให้เครดิตเราเท่านี้เท่านี้เท่านี้เพื่อไปซื้อ Play 5 กับเขา ซึ่ง method เหล่านี้มันไม่ได้ถูกนำไปใช้ที่ไทยทำให้การซื้อแผ่น การซื้อเครื่องรุ่นที่ใส่แผ่นที่ไทยอาจจะเป็นอะไรที่
ค่อนข้างยากเพราะว่าตอนที่เรากลับไทยเราได้ไปเดินเล่นที่สยามใช่ไหมแล้วก็ข้างบนลีโด
ค่อนข้างยากหน่อยใช่ มี เหมือนมีร้านเดียวเลยที่เป็นร้าน
เนาะ
Play 4แบบเกม Play 4จริงๆมีแค่ร้านเดียว มีแค่ร้านเดียวจริงๆนี่ก็ว่าไปสยามบ่อยนะ
อาจจะเป็นร้านเดียวที่เราเห็นแล้วอาจจะมีร้านอื่นแต่ว่า
อ่ะโอเคก็เอาเป็นว่าหายากสำหรับเราแล้วกันเราก็เลยไม่แนะนำ
แต่ว่าร้านนั้นนี่คือแบบครบ
เออครบจริงเจ้าของร้านยังคุยเรื่องเกมเก่งเลย
ก็คือแบบคุยสนุกมากใช่ไหมอ่ะเรามาที่คำถามที่2กันนะคะ PS5 สามารถเล่นแผ่นของ PS4 ได้ไหม
โอเคอันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนคงอยากจะรู้เหมือนกันแล้วถ้ายังไม่ได้มีเครื่องจริงๆก็ยังตอบไม่ได้ 100% Play 5 สามารถเล่นเกมของ Play 4 ได้ 99% เลยมีแค่ 10 เกม Special ที่ไม่สามารถเล่นได้เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ในข้างล่างแล้วกันว่ามันมีเกมอะไรบ้างที่ไม่สามารถเล่นได้แต่ถ้าถามคือ ต้องแยกก่อนแผ่นกับดิจิตอลเหมือนกันนะเราเอาแผ่น Play 4 ใส่ Play 5มันก็เล่นออกมาเป็นเกม Play 4 ได้ทุกวันนี้เราเล่นเกมอยู่เกมหนึ่งชื่อเกม Speed Runner มันเป็นเกมของ Play 4 ซึ่งก็ไม่มีปัญหาอะไรก็เล่นแล้วเหมือน Play 4 เลยเร็วกว่าเดิมด้วยเพราะว่า SSD card ทำให้การโหลดเกมมันช้าลงมากๆเลยแต่ว่า ไม่ต้องห่วงเรื่อง Play 4 ไปเล่น Play 5 เรื่องนี้ Sony จัดการให้เราเรียบร้อยแล้ว
แล้วเรื่องภาพอย่างเงี้ยมันแตกต่างกันไหมรู้สึก
โหเรื่องภาพนี่ โอ้โหถ้าใครมีทีวี 4K อยู่แล้วนะไม่ต้อง120 เฮิร์ตซ์ก็ได้เอาแค่60 เฮิร์ตซ์เนี่ย ไปลองดูไปลองเล่นดูเกมแต่ละเกมอย่างเราเล่น Demon Soul เราเล่น Spider-Man 2 เกมเนี้ยมันจะมี Performance Mode ให้ปรับ Performance Mode มันจะมี 2 โหมดก็คือ Graphic Mode กับ Performance Mode Performance Mode เนี่ยจะทำให้เราสามารถเล่นเกมบน 4K 60 frame rate ได้เราพูดเลยว่ามันต่างกันจริงๆ30 frame rate กับ60 frame rate นี่เรายังไม่ได้ลองกับ120แบบ120 frame 120 Hz เลยคือ อีกเท่าตัวหนึ่งอะและนี่ขนาด30กับ60นะเรายังคิดเลยว่าเมื่อก่อนเราเล่น Play 4 มา
ก็คิดว่ามันดีแล้วใช่ไหม
มันดีแล้วนะอันนี้คือภาพมัน smooth แบบทุกคนคิดไม่ถึงเลยถ้าเป็นเรื่องภาพนี่คือคิวมาก
มันก็น่าจะ feel เหมือนแบบเหมือนแต่ก่อนที่เราดูหนังอะแล้วเรารู้สึกว่ามันก็ดีแล้วมันก็ชัดแล้วเนอะแล้วพอตอนเนี้ยเรากลับไปดูหนังแต่ก่อนที่เราดูกันตอนเด็กๆแล้วแบบเฮ้ยดูไปได้ยังไงวะ
ใช่ คือใครได้ Play 5 ไปอ่ะแล้วมีทีวี 4K อยู่ที่บ้านนะแล้วซื้อเกมที่มันสามารถปรับ performance mode กับ graphic mode ธรรมดาได้อ่ะไปลองปรับดูแล้วเรามาบอกแบบแล้วจะได้รู้ว่ามันต่างกันจริงๆคือไม่ได้เวอร์แต่มันต่างกันคนละเรื่องเลย
ชอบชอบ
ลองดู
<laughs> โอเคโอเคต่อต่อต่ออ่ะคำถามที่3นะคะคิดว่าปีนี้ประเทศไทยจะได้เล่นไหม
ก็จากคือ วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่19วะ19 อ๋อวันนี้วันที่20เล่น
20 20
Play 5 มา1อาทิตย์ละเห็นเขาประกาศตั้งแต่
November
tier 1ไป tier 2ไป tier 3แล้วประเทศไทยก็ยังไม่ได้โดนจัดเข้าอยู่ใน list tier 3เลยก็คิดว่าน่าจะหลังปีใหม่แหละ แต่ว่า คือตอนนี้เห็นเครื่องที่มาบุญครองราคาพุ่งไป 40,000 แล้วปะ
40,000ล่าสุดนี้คือแบบไป search
วันนี้เลยนะวันที่ 20 ธันวา
อัปเดตอยู่คือล่าสุดก็คือทะลุเครื่องหิ้วจ้า40,000แล้วคือตกใจมากนี่คือแบบคูณสองเลยปะ
คือมันเป็น option ของแต่ละคนนะใครที่อยากได้เร็วก็ไปซื้อได้ไม่ผิดแต่ใครที่รอได้แนะนำให้รอดีกว่าคือทั้งเรื่องประกันทั้งหลายๆอย่างรู้สึกว่าคือมันเหมือนกันแหละซื้อประเทศไหนก็เหมือนกันแหละแต่มันแพงโดยใช้เหตุอะเพราะว่าเกม Play 5เนี่ยก็แพงมากๆนะมันไม่ได้ jailbreak ได้เหมือน Play 3หรือมีแผ่นปลอมเหมือน Play 2ที่
ไม่ได้เหมือนสมัยก่อนที่เราเล่นกัน
ที่คือเกมนึงก็ล่อไปเท่าไหร่อะ 2,500 ถึง 3,000 ละแล้วราคาเครื่องจริงๆอะมัน 16,000 เองไม่ถึง10เกมก็อีกหนึ่งเครื่องแล้วอะซึ่งเกมเราเล่นเกิน10เกมอยู่แล้วอะเราก็เลยมองว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้รอก็คือ ต้องยอมรับว่าด้วยความที่ Play 5มันออกใหม่อะเกมที่มันทำมาสำหรับ Play 5จริงๆอะมันยังไม่เยอะขนาดนั้นแล้วไอ้ Spider-Man เนี่ยที่บอกไปในคลิปแรกว่า เขาจะใช้ฟังก์ชันทุกอย่างของจอยอย่างเต็มที่อะเล่นไปเล่นมา คือมันใช้นะแต่มันไม่ว้าวอะมีเกมหนึ่งที่ใช้มากๆเลยชื่อ Astro Playroom เป็นคล้ายๆ Mario ของ
อันนี้ดีมากชอบมาก เป็นเกมฟรีด้วยจ้า
ใช่มันจะ
ใช่ไหม
pre-install มาให้ใน Play 5 ถ้าซื้อคือมันคล้ายๆ
ดีมากแล้วคือน้องน่ารักมากแล้วคือรู้สึกว่าเราอ่ะไม่ได้เป็นคนเล่นเกมมาก่อนแต่เนี่ยคือเล่นเกมมาตั้งแต่แบบตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่เพย์หนึ่งเลยถูกไหมมันก็จะเป็นเหมือนแบบ
Mario
mission เก็บไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะเห็นแบบเพย์หนึ่งด้วยใช่ไหม
มันเหมือนมาริโอมันเหมือนมาริโอแต่เป็นแค่มาริโอที่พาเราไปตะลุยประวัติศาสตร์ของ PlayStation ตั้งแต่ PlayStation 1 PlayStation 2 PlayStation 3 มีอุปกรณ์อะไรบ้างprice
อืม
ของเกมนี้ก็คือถ้าเราชนะ 1 ด่านเราก็จะได้ Play 2 มาตั้งไว้ ในที่โชว์ของเราเดี๋ยวจะเอามาขึ้นตรงนี้เดี๋ยวจะเอามาให้ดูว่ามันเป็นยังไง
อืม เดี๋ยวจะแปะคลิปให้ดู
แล้วส่วนเกมอีกเกมที่ ใช้ performance ของจอยได้แต่ ไม่สุดเท่าไหร่ ก็ ตัด Spider-Man ทิ้งเลยรู้สึกว่า Spider-Man เฉยๆมาก
จริงเหรอ
มันเนื้อเรื่องมันดีหน้าจอมันสุด frame rate มันดีแต่จอยมัน
ไม่ได้รู้สึกว้าว
ไม่ขนาดอันนี้อย่างเล่น Call of Duty เล่น Watch Dog เล่น Watch Dog Watch Dog กับ Play 5 ด้วยนะรู้สึกว่าเวลาที่เราเหยียบเบรกอะ Watch Dog จะเป็นเกมคล้ายๆ GTA นะ
นี่ Watch Dog
เล่นเป็นแผ่น Play 4 ด้วยเป็นแผ่น Play 4 ด้วยอันนี้แต่ว่าพอเอามาใส่ Play 5 แล้ว
มันก็คืออัปเดตให้เป็น PS5
คือ ลืมอธิบายไปอีกอย่างหนึ่งมันจะมีเกมของ Play 4 บางเกมอย่างเช่นเกมนี้ Ghost of Tsushima แล้วก็ Spider-Man ภาคแรก
นี่นะคะ
Ghost of Tsushima ที่เขาจะ อนุญาตให้เราอัปเกรดไปเป็นเวอร์ชัน Play 5 ฟรีๆเราใส่แผ่น Play 4 เขาก็อัปเกรดให้เลยเป็น Play 5 คือล้ำมากตรงนี้
แล้วมีอย่างนี้เยอะไหมมีเกมอย่างนี้เยอะไหม
ไม่เยอะไม่เยอะเกม Play 4 ไป Play 5 ตอนนี้ยังไม่เยอะแต่มันกำลังมาเรื่อยๆแล้วมันกำลังค่อยๆมาเดี๋ยวมันก็มาเอง
ก็คือต้องไปดูดีๆว่าเกมอะไร เพราะว่าอันที่เธอรู้สึกเซ็งที่สุดก็คือ Mortal Kombat ถูกปะ
ใช่ Mortal Kombat เลยอันนี้ใครๆก็รู้จักอันนี้ใครก็รู้จัก
อันนี้เลยจ้าเพราะว่านางอ่ะเอาอันเนี้ยไป trade มา ก็คือไปแบบที่บอกว่าคือของต่างประเทศอ่ะมันก็จะสามารถเอาวันนี้ไป trade เพื่อเก็บแต้มแล้วสามารถเอาแต้มเนี้ยไปซื้อ PS5 นางมีแผ่นนี้อยู่แล้วแล้วนางก็เอาไป trade และอยู่ดีๆนางก็เพิ่งรู้ว่าอันเนี้ยมันสามารถแบบอัปเกรด
อัปเกรดเป็น Play 5 ฟรีไอเราก็คิดว่าเออถ้าอยากเล่น Mortal Kombat บน 120 frame rate 60 frame rate 4K เราต้องไปซื้อแผ่นของ Play 5 ที่ไหนได้ เปลืองเงินฟรี
จุกๆจ้ะ
อันนี้เอาของเพื่อนมานะ
ก็คือจิกของเพื่อนมาเรียบร้อยเพื่อนไม่เล่นก็นั่นแหละเอามาไว้ก่อน
เออตอนนี้ ต่อไปเราจะมาเข้าเรื่องรีวิว Play 5 เลย ตรงๆนี่ก็จะแบ่งเป็น 3 เรื่องใหญ่ๆ เริ่มจาก controller
Controller หน้าตาเป็นแบบนี้ สวยมากต้องบอกก่อนเลยว่าแบบเอาจริงคือเรารู้สึกประทับใจมากเลยนะที่แบบมันดีอ่ะมันจับแล้วมันถนัดมือเนอะมันถนัดมือมากกว่า PS4 ป่ะเพราะมันใหญ่กว่า
ใช่ แล้วก็เรื่อง controller เรื่องกราฟิก เรื่อง 60 frame rate อะแล้วก็เรื่องความเร็วของ SSD card เป็น 3 เรื่องที่อยากพูดมาก ๆ เลย เริ่มจากจอยเลย controller เนี่ย เชื่อปะถ้าเราขับรถอยู่อะเวลาเราเหยียบเบรกอะไอ R2 อะ Adaptive Trigger เนี่ย มันจะดึงนิ้วเราเหมือนเรากดเบรกอยู่จริง ๆอะมัน
อันนี้คือเกมไหนที่เล่น
Watch Dog อ่ะอันนี้คือ Watch Call of Duty เหมือนกัน
เอา Watch Dogs
มันทำให้เรา คือ โอเค จอยเนี่ย เราเล่นลองเล่น Astro Playroom นะ เราว่ายน้ำจอยให้ความรู้สึกเราเหมือนว่ายน้ำอยู่อะเราไม่รู้มันทำได้ยังไงเราสามารถเป่าจอยได้
อันนึง
เอ
Amazing มากเป่าแล้วมันมีอันนึงที่เราเขาเรียกว่าอะไรกระโดดอ่ะ
อ คือ ใช่ จอยมันทำได้หลายอย่างมาก คือ รู้สึกว่า อย่างเช่นเกม Demon Soul มีหอกปาเข้ามาใส่เรา แล้วคือหอกอ่ะ มันปาไปติดอยู่ที่พื้นแล้วนึกถึงหอกเวลาที่มันไปถึงพื้นแล้วมันติ้ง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 จนหยุดอ่ะคือจอยแม่งรู้สึกอย่างนั้นเลยอ่ะมันปึ้ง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 จน เอ้ยมันทำได้ไง
ก็คือ Amazing มากอันนี้ยอม
มัน เดินบนโคลนอะ for example เดินบนโคลนเดินบนทรายเวลาจังหวะที่เราเล่นเกมตะลุยด่านแล้วเดินยากๆอะไอ้จอยนี้มันก็จะให้ความรู้สึกเรา มันเดินยากขึ้นอะแล้วมันเหมือนถ่วงเราอยู่ แล้วการสั่นมันก็เหมือนสั่นอยู่บนมันอยู่บนทรายอะมัน
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่าว่า out of 5 คะแนนเธอให้กี่คะแนน P5
ให้ 4.5 แล้วกัน
ขาดอะไรจุดห้า
ขาดตรงความจำของมันที่มันบอกว่าให้มา 850 จิกอะสุดท้ายมันใช้ได้ 660 กว่าจิก นี่เองซึ่งตอนนี้แบบตอนนี้เลยนะ ตอนนี้เลยนะ Play 5 เขายังไม่ประกาศว่า external SSD ที่สามารถเอามาเสียบเพิ่มเพื่อเพิ่มความจำได้อะใครจะเป็นคน official จำหน่ายของ Xbox ออกมาละ ที่เห็นเห็นกันนะอันเล็กๆ ที่เสียบปุ๊บเข้าไปข้างหลังแล้ว1เทราไบต์คืออันนั้นอะจำเป็นมากเลยนะ เพราะว่าตอนนี้ลงไป 3 เกมใหญ่ Call of Duty ล่อไป 150 จิก Call of Duty Cold War ซึ่ง ทำให้จริงๆแล้วเราลงเกมได้น้อยมาก ถ้าคนที่เล่นเกม PS4 มาก็จะมีเกมใน library เยอะอยู่ละ โดยเฉพาะพวกที่อยู่ที่ไทยที่ส่วนใหญ่ก็ต้องซื้อเป็นดิจิตอลมากกว่าแผ่นนะเนาะ
อืม อืม
ซึ่งหลายๆเกมก็มีขนาดที่ใหญ่มากๆ คือพูดง่ายๆ PS5 ให้ที่น้อยอ่ะ นี่คือ 1 จุดที่ติด
แล้วเพย์
และ SSD card และ
สี่อ่ะ
SSD card ยังไม่มีใครออกมาจำหน่ายแบบ Official เลยว่าเนี่ย คนนี้เป็นคนขายของ Sony นะ
อื
ยังไม่รู้เลยว่าต้องซื้อของใครจริงๆ
ม
ถ้าเกิดคนไม่เข้าไปดูสเปคก็ยังไม่รู้เลยว่า SSD card ต้องซื้ออันไหน
อืม
ก็เลยให้แค่ให้ 4.5 แต่ว่า overall คือ หู performance ความเร็ว คือถ้าซื้อราคาช็อปซื้อได้อะซื้อเลยแนะนำ PS4 PS5 ถ้าตัดสินใจอยู่ PS4 PS5 นะ PS5 มันแพงกว่า PS4 ไม่เยอะหรอก ซื้อ PS5 เหอะ
ส่วนใหญ่เขาก็ set standard ราคาเท่ากันมาโซนี่เนาะ
คุ้มเล่นเกม PS4 ได้ด้วย ใช่ แต่ที่ไทยส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านฮิ้วนะก็ต้องรอดูแต่ 40,000 แพงไป ความเห็นส่วนตัวนะ ถ้าอยากได้ซื้อมาได้ แต่ลงว่าแพงไป 2 ประกันก็ยังไม่มีประกันก็ไม่มีเสียขึ้นมาทำงานบินไปมาเลเซียโควิดอยู่บินไม่ได้
แต่รอได้รอดีกว่าเนาะ อืม อืม
ทำอะไรไม่ได้ไปร้านแบบไปร้านซ่อมข้างนอกก็ไม่รู้ว่าเขาซ่อมได้จริงหรือเปล่าอีกเดี๋ยวนี้ยิ่ง
จริง
เทคโนโลยีใหม่มันมี ecosystem ของตัวเองที่ไม่ที่มันไม่ได้ซ่อมง่ายๆแล้วอ่ะก็ลองดูประมาณนี้แหละ overall ก็พอใจมากชอบมาก ใครมีโอกาสซื้อซื้อซะ Haptic Feedback Adaptive Trigger 1อาทิตย์ที่ใช้มาไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังเลยดีมาก ถ้าเป็นให้คอมเมนต์ของเรื่องการเล่นก็แทบจะ100%เลยนะ ให้เลยให้เลยดีมากๆ ความเร็วติดใจตรงความเร็ว SSD card มากเนี่ย มันเร็วจนลืมไปเลยว่าเกมคอนโซลเป็นยุค 2020 อ่ะ มันล้ำยุคจริงๆ
มันดูมากกว่านั้น
มันดีมากๆ ก็ประมาณนี้แหละ
แล้วถ้าให้เลือกแค่หนึ่งเกมที่คิดว่าแบบดีตอบโจทย์กับการที่มี Play 5
มันตอบอย่างนั้นไม่ได้ เพราะว่ามันแล้วแต่คนว่าแต่ละคนชอบแนวไหนอะไรยังไง
แล้วแต่คนชอบ เอาเกมที่รู้สึกว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรไอ้ตัวเล่น
ใครชอบ GTA หน่อย โอเค เกมที่จะพูดต่อไปจะเป็นเกมที่เล่นได้แค่กับ PS5 นะ แล้วก็สามารถใช้ฟังก์ชันของจอย PS5 ได้ค่อนข้างเยอะ Call of Duty Cold War ใครชอบเกมแนว FPS First Person Shooting ยิงยิง ทำดีทำดี ซอมบี้ทำดีมาก คิวมาก เหมือน Black Ops 3ส่วนใครที่ชอบความท้าทายหน่อย แล้วมีคิดว่าตัวเองมีทักษะในการเล่นเกมเล่น Demon Soul สนุกมาก นี่เล่นอยู่เกมเดียวเนี่ย Spider-Man ยังวางไปแล้วเลย
ตายเยอะมาก
แล้วส่วน Demon Soul ส่วนใครที่อยาก enjoy กับกราฟิก enjoy กับ performance โหดๆของมัน และเนื้อเรื่องสบายๆ ก็ Spider-Man Spider-Man นี่ น่าเลย นี่พี่เอก Hard Rocker เขาเพิ่ง live stream จบ
ไลฟ์
Demon Soul ไปเมื่อวานโอ้โหเป็นเกมเมอร์ไทยที่โหดมาก
Demon Soul ช็อกมาก นี่คือแบบตอนแรกคือเครียดมาก ตายตลอดทำยังไงดีก็คือดูไลฟ์พี่เอกอยู่ตรงนี้ แล้วก็เล่นอยู่อย่างนี้ก็คือแบบก๊อปปี้พี่เอกจ้า
พี่เอก Hard Rocker คารวะเลยพี่สุดยอดมาก
เออ นี่ก็คือนี่เล่นไปกี่เปอร์เซ็นต์ละเต็มร้อย
ไม่รู้ว่าน่าจะไม่ถึง 5% น่ะ
และเล่นทุกวันนะเล่นทุกวันนางบอกไม่ถึง 5% เล่นยังไงวะเธอ
เช้าถึงเย็นเช้าถึงเย็นนี่ปิดเทอมไง
5% โอเคสำหรับวันนี้นะคะก็ ประมาณนี้แหละเนอะรีวิวความรู้สึก1อาทิตย์หลังจากได้ครอบครอง PS5 มานะคะก็ถ้าใครมีคอมเมนต์อะไรที่อยากจะถามก็คอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวจะให้ไอ้เจ้านี่ไปตอบนะคะก็ถ้าใครอยากจะให้ทำอะไรเกี่ยวกับ PS5 มากขึ้นก็บอกได้เหมือนกันเดี๋ยวจะทำนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายเร็ว